สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ อยู่กับผมช่องคอเดียวกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนมาร์คเชราโน่นะครับ แลกเปลี่ยนยังไงถึงจะคุ้มนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีตัว เก้าสิบ เยอะๆนะครับ จะคุ้มนะครับ สำหรับตัวที่ซื้อขายไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามาดูเงื่อนไขนะครับ มาดูเงื่อนไข ก็คือ overall แปดสิบ นะครับ มากกว่า แปดสิบ นะครับ และ overall รวม เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็คือไม่ต้องไปมองตรง แปดสิบ นะครับ เพราะว่า แปดสิบ สิบเอ็ด ตัวไงก็ไม่ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็คือสรุปคือต้องใช้ overall เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ บวกเลยนะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ overall เก้าสิบ สิบ ตัวก็เท่ากับ เก้าสิบ นะครับ สิบเอ็ด ตัวก็เท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าไม่ถึง เก้าสิบ ต้องมีตัว เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ รวมนะครับ ก็จะให้คือสุดท้ายคือรวมให้ได้ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ทีนี้เราจะแลกยังไงมันถึงจะคุ้มนะครับ เพราะว่าใช้ตัว เก้าสิบ เยอะมาก ตัว เก้าสิบ ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละ สอง ล้านกว่านะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวก็ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ ซึ่งเยอะมากสำหรับมาเชราโน่ตัวหนึ่งไปทำกำไรได้ไม่ถึงนะครับ ทำกำไรได้ไม่ถึง ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ แต่ทีนี้ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีตัวฟรีเยอะๆนะครับ ก็จะแลกเปลี่ยนได้นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เหรียญก่อนนะครับ เหรียญเนี่ยให้เราไปเช็คดูนะครับ เหรียญนี้จะมีให้เราแลกตัว เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง แปดแปด แปดหก นะครับ ก็คือเนี่ยตัว แปดแปด นะครับ ถ้าเราเอา แปดเก้า มาแลกก็จะไม่คุ้มแล้วนะครับ เพราะ แปดแปด เราจะได้ หนึ่ง ล้านนะครับ ถ้า แปดเก้า มาแลกก็ไม่ ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า แปดเก้า มันล้านห้านะครับ แต่ถ้าขายไม่ได้ก็จำเป็นต้องแลกนะครับ ทีนี้เรามาดู overall เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ นะครับ ซื้อขายกันก็คือจะแลกเหรียญได้ สอง ล้านนะครับ เอาจริงๆ ถ้า สอง ล้านต้นก็เอามาแลกได้นะครับ เพราะว่านี้ไม่หักภาษีนะครับ ถ้า ถ้าเราตันแล้วนะครับ ก็เก้าบวก สอง ล้าน แล้วก็จะมี เก้าเอ็ด นะครับ ไล่ไป เก้าเอ็ด ก็จะได้ สาม ล้านนะครับ ทีนี้ทำไมต้องมาดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไปแลกมันจะผิดนะครับ เพราะว่าอาจจะเอาตัวที่ซื้อขายได้ไปแลกนะครับ เพื่อเป็นการแลกไม่ผิดนะครับ เรามาแลกตัวซื้อขายออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ คือ เก้าเก้า บวกนะครับ ขายไม่ได้นะครับ ผมก็จะแลกเป็นเหรียญเลยนะครับ ผมแลกเป็นเหรียญเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็คือเราได้เหรียญ สอง ล้านเลยนะครับ ก็เท่ากับเราขายนะครับ ถ้าเราขาย สองล้านสอง นะครับ หักภาษีก็เหลือ สอง ล้านเหมือนเดิมนะครับ หักภาษีก็เหลือสองล้านเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆยังแลก คืออันนี้แลกได้ไม่จำกัดนะครับ มีก็มาแลกนะครับ ครับ ทีนี้คือผมจะไม่มี ตัวที่ผมได้มาสี่ล้านนะครับ จะไม่มีตัวที่ผมซื้อขายได้แล้วนะครับ ตัว เก้าสิบ โอเวอร์ เก้าสิบ นะครับ ทีนี้ผมก็จะไปแลก มาร์คเชราโน่นะครับ คือผมก็จะเอาตัวที่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับ เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะให้ได้ โอเวอร์ รวมนะครับ จริงๆตัวหลายๆตัวนี่ เอาไปไปซื้อตัว มาตีบวกแล้วก็ขายได้นะครับ แต่ว่าผมดูแล้วไม่คุ้มนะครับ มันได้แค่หลักแสน สองแสนนะครับ ไม่คุ้มผมก็คิดว่าผมจะมาแลกดีกว่านะครับ คิดว่าแลกดีกว่านะครับ เดี๋ยว ผมก็จะเลือกตัวที่จะแลกนะครับ ก็คือตัวไม่ได้เล่นนะครับ นี่ครับ ครบแล้วหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ครบแล้วหนึ่งตัวนะครับ คือ เก้าร้อยเก้าสิบ พอดีนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ โอเวอร์ เก้าสิบ สิบ ตัวมันก็จะ เก้าร้อยเก้าสิบ พอดีนะครับ ก็จะแลกมาร์คเชได้หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ขอ ต้องขอแคปรูปแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรูปจะหมดนะครับ ทีนี้เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ จริงๆตัว เก้าสิบ มีเยอะมากนะครับ ที่ไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งเก็บไว้ก็ ขายไม่ได้ ถ้าตัวที่ไม่ได้เล่นก็เอามาแลกได้นะครับเพื่อนๆ เพราะผมคิดว่าเอามาร์คเชไปตีตัว เก้าสิบ ตอนนี้มันไม่คุ้มแล้วนะครับ ตัว เก้าสิบ เนี่ยเราจะได้จาก กิจกรรม หลายๆกิจกรรมนะครับ หลายๆกิจกรรม การเซ็นสัญญาปริศนาเนี่ยครับ ก็จะได้ตัว เก้าสิบ อาทิตย์ละหนึ่งตัวนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ใช้ก็ แนะนำให้มาแลกนะครับ นี่ครับ ครบแล้ว ก็ยังเหลือตัว เก้าสิบ อีก อีก อีกเยอะเลยนะครับ ก็จะได้ มาร์คเชราโนอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นมาร์คเชราโนสองตัวนะครับ ทีนี้มาดูมาร์คเชราโนที่ผม เก็บไว้นะครับ ก็มีทั้งหมด สิบ ตัวนั้นนะครับ สิบ ตัว ถ้าเราจะใช้นะครับ แนะนำให้เราไปซื้อเม็ดม่วงนะครับ ตัวเม็ดม่วง แล้วเรามาตีเป็นเม็ดแดงนะครับ ตอนนี้ผมมีเม็ดม่วงหนึ่งตัวนะครับ คือเนสต้านะครับ เนสต้าเนี่ย ผมจะเอามาร์เชลโนตีเป็นเม็ดแดงนะครับ ก็คือ หกสิบสี่ ล้านนะครับ ถ้าตีเป็นเม็ดแดงก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้าน ก็คือได้เม็ดแดงไปเล่นนะครับ ส่วนเรื่องขายก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่าคุ้มนะครับ ถ้าเราไปตีตัว overall เยอะๆนะครับ อย่างมิลิเตานะครับ เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ ล้านนะครับ ถ้าไปตีเม็ดแดง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านนะครับ ตีขายก็ได้นะครับ หรือว่าตีแล้วมาเล่นก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ตีแล้วมาเล่นนะครับ ซื้อเม็ดม่วงมาตีเล่นนะครับ ก็จะได้เม็ดแดงครับ ตอนนี้ก็เท่ากับผมลงทุนที่ เก้าสิบ กับ หกสิบ ล้าน แต่ผมจะได้ตัวนักเตะที่ร้อยกว่าล้านนะครับ เป็นนักเตะเม็ดแดงที่เอามาเล่นนะครับ คือมาตีเอา ถ้าเราอยากได้นักเตะที่ราคาสูงนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องซื้อเขาที่ราคาต่ำนะครับ ผมสมมุติให้นะครับ ตอนนี้ผมอยากได้นิด อ่า จริงๆผมอยากได้ตัวนี้นะครับ ผมกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ผมอยากได้มาดินี่เลยนะครับ มาดินี่นี่สองล้าน สองร้อยสี่สิบสี่ล้านนะครับ ถ้าผมมีมาร์คเชสิบตัวนะครับ ผมอาจจะซื้อเขาที่เม็ดเขียวนะครับ เม็ดเขียวแล้วก็ตีขึ้นแดงครับ คือเม็ดเขียวอยู่ที่สอง น่าจะซื้อได้ประมาณสองร้อยหกสิบนะครับ ซึ่งเม็ดเทาก็ซื้อได้ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถ้าเอาไปตีก็คิดว่าน่าจะคุ้มนะครับ คุ้มกว่าที่เราไปซื้อ ไปซื้อเม็ด เม็ดแดงเลยนะครับ ซึ่งสี่ร้อย สามร้อย สามร้อยแปดสิบล้านนะครับ ซึ่งราคามันค่อนข้างแพงนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม